สรุปผลการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการโดย นางวันวิสาทาสง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมูสังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมู เป็นหน่วยจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนและการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนตำบลปางหมู มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน และรับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านในสอย บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมู ได้แก่นางสาวณัฐิชา ลิขิตรุ่งรัตน์ครูที่ปรึกษานางสาวจิรัชยายอดคณิตที่ปรึกษาสกรระดับตำบลปางหมู นางวันวิสา ทาสมครูประจำกลุ่มและนายธงชัยไกรแสงสิทธิ์ครูประจำกลุ่มบ้านดอยแสง วัตถุประสงค์ของโครงการหนึ่งเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ในการดูแลสุขภาวะอนามัยของตนเอง สอง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สาม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้เรื่องการป้องกันโรคติดต่อ ระยะเวลาดำเนินการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมูได้ดำเนินจัดกิจกรรมโครงการการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคติดต่อในสถานศึกษา วันที่ สามสิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านในสอย ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการดำเนินงานผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ และมีการตรวจสุขภาพผู้เข้ารับการอบรมทุกคน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมทราบถึงค่าของการวัดความดันโลหิต ชีพจรอัตราการหายใจวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักและการวัดจากดัชนีมวลกายและการตรวจวัดรอบเอว โดยทั่วไปแล้วควรมีค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า หากมากหรือน้อยกว่านี้จะเกิดภาวะทุพโภชนาการและโรคต่างๆ และได้รับความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคติดต่อที่กำลังระบาดในช่วงนี้คือโรคไข้เลือดออกผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้และรู้วิธีป้องกันตนเองและการดูแลความสะอาดที่อยู่อาศัยและกำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกน้ำยุงลาย ผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมูได้ดำเนินโครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คนงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ บาท งบประมาณเบิกจ่ายจริงจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ บาท คิดเป็นร้อยละร้อย สรุปแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนระดับความพึงพอใจในภาพรวมมีค่าเฉลี่ย สี่จุดเก้าศูนย์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ อยู่ในระดับความพึงพอใจในระดับดีมากปัญหา อุปสรรคในการดำเนินงานไม่มี ภาพกิจกรรมโครงการการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคติดต่อในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปางหมูจบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ